อ่าสวัสดีครับช่องตะกูลกอพอเพียงมื้อนี้ก็มาตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องสิบสี่สิงหามาเบิ่งราคางัวราคาควายเนาะมาเบิ่งราคาควายมื้อนี้ว่าจะเป็นจังไดมีควายแบบใดแหน่ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง มาติชมราคากันมาควาย ราคาใดมื้อนี้เนาะไปเบิ่งนำกัน จะเป็นตัวแบบใดจังไดเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับโอเคครับไปเบิ่งนำกันไป ขอบคุณครับข้างล่าง มาเบิ่งตัวแรกกันครับ เป็นแม่สาวนะครับแม่สาวสวยๆอีกตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับ อ่าโอ้งามเลยครับตัวนี้ลำโตดีเลย ขาแข็งดีเลยครับคุณนะ พอตัวนี้สูงหลายปานใด
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะ ได้สิบ่ได้อย่าบอกให้ร้อยสามสิบขึ้นอยู่เนาะ ได้อยู่ดอกพี่น้องน่าจะร้อยสามสิบบวกอยู่ครับนะครับ นะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่น ตาแต้มแก้มจ้ำดีขนาดครับพี่น้องนะครับ เบิ่งหน้าเขาเปิดดีเลย
ผมบอกข้องอย่างดี
คนสีหลอกเล่านะครับ ขาแข็งดีเลยครับ นะครับเออกูข้าวบอกไงเลยอายุเพิ่นจักปีแล้วครับ
เพื่อกันอยู่สองปีกว่าอยู่ครับบ้านในเขียวอยู่
น้อง อ๋อแขวฟันน้ำนมอยู่บ่
ครับฟันนุ่มอยู่ครับ
ฟันน้ำนมอยู่เนาะสถานะตอนนี้เด้
เดี๋ยวครับ
สถานะเพิ่น
ครับกล้วยบ้านๆนี่ธรรมดาแหละครับ
ท้องบ่
ท้องแล้วครับ
โอ้สถานะเพิ่นท้องแล้ว
ท้องยกมงคลในในท้องครับ
ท้องยกมงคลมีใบบ่
ครับ นี่อยู่ครับ
โอ้มีใบเด้อพ่อพี่น้อง
มีอ่อน
ครับ ท้องอ่อนๆนี่แหละพี่น้องยกมงคลนะครับมีใบพร้อมเด้อ นี่ครับ ลำโตยาวดีขนาดพี่น้องเมืองไทย เมืองไทยเมืองหางครับ สวยๆเลยครับ ท้องยกมงคลมาสั่น หน้าตาดีเลยพี่น้อง ราคาได้ครับนี่
เดี๋ยวได้แปดหาครับ
แปดหมื่นห้าเนาะ
ครับ
แปดหมื่นห้าพี่น้อง นะครับเมืองแผ่นหลังเพิ่นครับอีกเทีนึง เปิดราคาไปแปดหมื่นห้าเนาะขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เจ็ดสองหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดสองหนึ่งเก้าคุณพ่อหยังฮะ
พ่อแสงครับ
พ่อแสงนะพี่น้องเด้อสำหรับกล้วยแม่นี่ ท้องยกมงคลอายุประมาณเกือบสามปีนี่แหละพี่น้องสองปีกว่าๆแก่ๆนี่นะครับ ท้องอ่อนๆประมาณสองสามเดือนนี่แหละพี่น้องครับ สนใจต่อรองเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับผม เอามาเบิ่งโคมใหญ่ๆโคมหนึ่งพี่น้องสวยๆโคมหนึ่งครับ นะ ลูกตัวเมียครับผมนี่ นี่ครับลูกเพิ่น หน้าตาดีเลยสีหลอกเล่าครับ โอ้ขนสีทองเลยพี่น้องนี่ครับ ขาแข็งดีเลย นะครับ ลำตัวดีเลย
ไปว่าเป็น
แม่เพิ่นนะครับโยงคาง แม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
แปดหรือเปล่า
ร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่เนาะ ตาแต้มดีเลยพี่น้องลูกตัวที่อะไรครับนี่
ตัวแรก
ลูกตัวแรกบ่นะ ในท้องมีลูกบ่ ลูกเบิ่มในท้องนะพี่น้องตัวที่สองนะครับค่ะ
ยกมงคล
อันนี้ยกมงคลมีใบบ่ โอ้อันนั้นตัวนี้ลูกยกมงคลนะพี่น้องมีใบมีหลอดตัวเมียครับ ตัวนี้ก็ท้องเบิ่มพร้อมตอนนี้ ใบหลอดครบทั้งสองเนาะ ซื้อสองได้สามนะครับตัวนี้โอ้หน้าตาแม่ดีเลยพี่น้อง นี่ครับตาแต้มดีเลย ครับแม่ใหญ่เลย ลูกตัวที่สองในท้องว่าท่าน พ่อเพิ่นว่า เปิดไลฟ์มาไหนพ่อ
เปิดไปสิบแปดครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน
ต่อรองเลยครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องซื้อสองในสามลูกตัวเมียยกมงคลแล้วก็ท้องเบิ่มจูเนียร์ท้องจักเดือนแล้วพ่อ ท้องหาเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่เนาะ ขอเบอร์โทรนะครับวันนี้
ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองคุณพ่อยังฮะ
พ่อแม่ครับ
พ่อแม็กเด้อพี่น้องเด้อ สนใจสนใจกล้วยแม่ลูกโคมนี่ใบหลอดครบทั้งสองเลยทั้งในท้องทั้งตัวนี้ลูกยกมงคลก็โทรสอบถามต่อรองเลยครับ โอเคครับผม เอามาแม่สาวแม่นึงครับพี่น้องนี่ครับ
เอาลูกยืนตรงๆลงสวย
อ่าตัวนี้สูงหลายปานใดพี่
ๆร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามเป็นแม่สาวบ่
บอจ้ะมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งละ
ลูกมาแล้วตัวหนึง
อันนี้จะทับละ
ทับแล้วโอ้ แม่แม่นี่ทับแล้วเนาะ
หางหางมันอมม้วนจ้ะตรงนั้นบ่มี
ครับ คือ กะหางโอมอน
แม่นค่ะ
ท้องยักเดือนแล้ว
ตัวนี้ก็ทับได้สองเดือนละ
ครับสองเดือนแล้วทับตัวใดฮะ
พอบ้านๆเนาะ
พอบ้านๆเนาะ เป็นกล้วยบ้านๆธรรมดาแหละพี่น้องนะครับกล้วยตัวนี้
เปิดได้สี่สิบเจ็ด
บ่แพงครับราคาดีๆเลยท้องที่สองในท้อง
แล้วผิวดีมาก
นะครับนะครับหน้าตาดีเลยเมืองไทย กะหางอมม่อนนิดนึงพี่น้องผู้ใดหาสนใจซื้อไปเลี้ยง ไปไว้ขยายพันธุ์
หางยาวดี
ดากเต็มดีเลยพี่น้อง จะ อายุก็สิประมาณ สามปีกว่าๆนี่พี่น้องกล้วยตัวนี้ สามปีเศษๆ เปิดราคาได้ก่อน
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
จ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ต่อได้นิดนึง
ต่อได้จักหน่อยขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ค่ะ
คุณพี่ยังฮะ
พี่จัน
พี่จันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจกล้วยแม่นี่ไปเลี้ยงมันบ้านกะโทรสอบถามมึงนะครับเด้อโอเคครับ มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้อง ลูกตัวแม่บ่
ครับผมตัวแม่
ตัวนี้ก็โคมหนึ่งครับลูกตัวแม่สวยๆพี่น้องนะครับ แม่มันสูงหลายปานใดนี่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านๆนี่นะพี่น้อง บ้านๆสายพัฒนาเนี่ยนะครับลูกตัวเมีย นะครับลูกคน ถ่ายดีเลยที่หลอกเรา นะครับลูกคน นะครับหน้าตาลูกคนครับพี่น้อง นี่ครับลูกคนนี่แม่คน ในอันเพิ่นท้องบ่
ท้องแก่แล้วครับ
ท้องตัวใด
ท้องเก้าครับ
ท้องเก่าเจริญพี่น้องในท้องเก่าเจริญนะครับท้องจักเดือนเหรอฮะ
แปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนแล้วเด้อท้องเก่าเจริญนะครับแม่นี่ ลูกตัวที่เท่าไรครับในท้องนะ
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามในท้องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด ลูกกับลูกตัวเมียพี่น้องนะครับ หน้าตาเพิ่นครับอีกแค่นึงก้มหน้าเขาลงจังหน่อยพอ โอ้หน้าเขาดีเลยพี่น้องเปิดดิ หัวหนกหมอทองตาแต้มดีดีพี่น้องเอิกบ่เผาก็ไง นะครับ ราคาเลย
เปิดได้แสนสามหาพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโอ้พี่น้องราคาดีๆเลย ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับผม
คุณพี่ยังฮะ
ตักครับ
พี่ตักได้พี่น้องนะครับกล้วยโคมนี่ครับสวยๆเลยลูก ลูกตัวเมียแล้วก็ท้องเก่าเจริญในท้องแก่แล้วแปดเดือนแล้วผู้ใดสนใจไปต่อยอดหรือเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์กันโทรสอบถามได้ครับ โอเคครับผม โอ้พี่น้องมาเบิ่งคนสวยขายกล้วยครับพี่น้องมันนี่ อาดแม่นี่ไหม คุณนะครับพี่น้องสูงจนที่ท่วมคนจูงหมดละ งามกว่าคนจูงอีกต่างหากกล้วยนะ <laughs> โอ้คุณน่ะแม่นี่ไหม ปาด สูงอีหลีได้พี่น้องกล้วยแม่นี่ เป็นแม่สาวบ่
แม่สาวจ้าผสมแล้ว
แม่สาวผสมแล้วพี่น้องท้องแรก
แม่นจ้า
โอ้ สูงหลายปานใดนี่ครับ
สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่จ้ะ
ปาดร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดมาดแม่นี่แม่พี่น้อง คุณนะ สวยอีหลี เล็บดีเลยพี่น้องคุณนะเล็บ เล็บน้อยขวดในจิกดีขนาดลำต้นดี อู้ยาว ข้อใหญ่หัวใหญ่
เอาอีอีบีบีผูกผูกก่อน
นะครับ อ่ะ
ผลมาพี่มาพี่
เบิ่งท้ายพี่น้องเหมือนป้าดเบิ่งหาง เบิ่งขาหลังเบิ่งหางพี่น้อง หางลาม มันเป็นกล้วยสายประกวดครับ ผมว่ามันกล้วยสายประกวดครับตัวนี้ นี่ครับ นะครับ ก่อนนะครับบู๊ลำตัวไหม
เปิดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดสามแสนห้า
สาวตุกเปิดไลฟ์มาในราคาตัวนี้
เปิดสามแสนห้าจ้าอ้าย
สามแสนห้าไอ้พี่น้องกล้วยสาวตุกได้อพี่น้องเด้อ สูงเท่าไรก็ร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่จ้ะ
ร้อยสี่สิบหกขึ้นแล้วเนาะ
แม่นจ้า
ร้อยสี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อท้องตัวใดตอนนี้
แม่น ผสมช้างอุดรค่ะ
ผสมสร้างอุดรไปแล้วผ่านรอบไป
จ้า ผ่านรอบ รอผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้ว
จ้า
โอ้
เอกสารครบตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้าค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้า
แม่น
อ๋อพี่น้อง
เอกสารครบ
ลูกแก้วฟ้า
แม่นจ้ะ
ผสมสร้างอุดรสูงร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ควายสาว
กล้วยสาวเด้อพี่น้อง ท้องแรกในท้องนะ ผู้ใดอยากได้แม่บอกงามๆไปไว้กะ โทรหา คนสวยเจตุกนะครับสวยๆเลย เบอร์โทรเนี้ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
สองสี่แปดสอง
สองสี่แปดสอง ต่อรองเลยเนาะ
จ้า
เท่าไดก่อนตัวนี้
เปิดสามแสนห้า
สามแสนห้า อยู่กินกับยาก็ได้ <laughs> โอเคครับผม
แสนห้าอยู่กินน้ำยา
อีกตัวหนึ่งนะครับของอ่าเจตุกคนสวย ตัวนี้สูงหลายปานใด
ก็ร้อยสามสิบกว่านี่บอก
ตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้อยู่ดอกพี่น้อง ครับ แม่สาวนะครับ นี่ครับ แม่สาว
บ่ฮอดดอกร้อยสามห้า
มัน สามหาเนาะประกันสามหาประมาณนี้อยู่นี่
แม่นจ้ะ
ถ่ายดีเลยครับเป็นลูกตัวใดนี่มีพอมีมีก
เออลูกบ้านๆแล้วจ้า
ลูกบนบ้าน ตาพัฒนามาแล้วเนาะ โอ้เป็นตะลอยหลังในกล้วยข่อยก็เลย <laughs> ครับอายุเพิ่นหลายมันได้ก่อนครับ
ก็ควายก็สิสองปีแขวหัวกะโลนแม่น
สองปีเนาะ เขียวหัวกะโลนเป็นฟันน้ำนมบ่ตอนนี้คือฟันแท้ละ
สิฟันแท้ขึ้นแล้ว
โอ้ฟันแท้ที่ขึ้นแล้วเนาะ ผสมไหมครับนี่
ผสมแล้วค่ะ
ผสมแล้วคือกัน
จ้า
ผสมตัวใดไปครับ
ท้องช้างอุดรมีใบพร้อมตัวนี้ท้องแล้วจ้า
สร้างอุดร สร้างอุดรคือกันนะพี่น้องตัวนี้ก็เลย
จ้า
ช้างอุดร เปิดราคาได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดแสนกับห้าพัน
หนึ่งแสนห้าพันบาท
ค่ะ
โอ้ราคาดีเลยพี่น้อง ท้องท้องจักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนห้าเดือนแล้วค่ะในใบ
ท้อง ท้องสี่เดือนห้าเดือนประกันท้องบ่
อ่าบ่ทันได้ตรวจ
บ่ทันตรวจเนาะหันหาหันหันจากซื้อกันเรียกกลับมาตรวจได้
แม่น แม่นค่ะมีจั่งเอา
โอเค มีจังเอาเด้อพี่น้องเด้อมาตรวจท้องหน่อยเด้อครับ
เอ้ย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 
หนึ่งแสนห้าพันบาทของ เกตุคนสวยนะครับ
เบอร์เก้าหั่นล่ะเบอร์ว่างหั้น
โอเคเบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งเด้อโอเคครับผม เอาละเออ เอาเบิ้งอีกครับแม่สาว อีกสองตัวพี่น้อง นะครับเบิ้งถ่ายเลย โอ้ถ่ายดีๆทั้งนั้นเลย
เจ็ดหมื่นห้าแม่นี่
ตัวนี้อายุเท่าหลายปานใดนี่
ผู้สาวนี่แม่นี่
บ่ประมาณ
ท้องบักโอ้ยเก่าเจริญแล้วแต่ว่าใบเพิ่นเอาหนีเพิ่นเอาไป
ประมาณ อ่าประ ประมาณสามปี
เออประมาณนี้แหละ
สามปีน้อยๆนี่แหละพี่น้องท้องแรกท้องจักเดือนเหรอ
สามเดือน
ท้องสามเดือนแล้วพี่น้องตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับท้องสามเดือนแล้วครับตัวนี้นะครับ ท้องสามเดือนแล้วท้องเก่าเจริญบ่คนว่านะ
เก่าเจริญล่ะแต่ว่ายังว่าใบ บ่ซื้อแล้วเอาหนีนี่แม่
อ่าเบิ่งตัวตนเพิ่นพี่น้องบัดนี้
มันมีใบอยู่แต่ว่า
สูงหลายปานใด
ประมาณร้อยสามห้าบาท
หางเพิ่นนะครับเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง หางก็จะ สั่นๆนิดนึงพี่น้องแต่ว่าก็บ่บ่เสียหายครับ วันทักดอกไม้ครับเห็นบ่หัวโหนกหัวท้อง กระดานเขาดีเลยกล้วยตัวนี้ครับ กระดานเขาใหญ่ครับ แผ่นหลังใหญ่ครับ ราคา
ราคาเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพัน ท้องจักเดือนแล้วก็
เอาสามเดือนมันมีใบอยู่เนี่ยแต่ว่า
ท้องสามเดือน ท้องสามเดือนเก่าเจริญนะครับพี่น้องนี่ครับ
เอาไปตลาดบัดนี้คนบ่ซื้อเอาใบคอยหนียังวะ
เจ็ดหมื่นห้า อีกตัวหนึงเด้
แม่นั่นท้องบิ๊กเบิร์ด
อ่าอีกแม่นึงเป็นทองบิ๊กเบิร์ดนะครับคู่กันมาก
ที่เขาเก้าเดือนแล้วละแปดเดือนกว่าประกันให้ตัวเดียว
อ่า อันนี้ทอง ทองแปดเดือนแล้วพี่น้องทองบิ๊กเบิร์ดนี่ครับตัวนึง มาคู่กันเลยสองตัวนะครับ
แม่นี่สูงร้อยสามแปด
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปด นะครับหัวโหนกหัวท้องนะครับนะครับ
ลูกตัวที่สองแล้วนี่อยู่ในท้องนี่
นะครับคู่กันเลยสองตัวนี้ ตัวนั้นเจ็ดหมื่นห้าพี่น้อง
แม่นี่เก้าหมื่น
แม่นี่เก้าหมื่น
เออ
เก้าหมื่นครับ
โอ้หัวแม่เอาแม่แม่เอาแม่เอาแม่
นะครับ เก้าหมื่นครับตัวนี้เก้าหมื่น ตัวนั้นเจ็ดหมื่นห้านะครับเดี๋ยว บอกเบอร์โทรพี่น้อง เอามาเบิ่งกล้วยพี่ยอดครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้มันนี่แต่งตัวปานพญาบ้านครับ
โอ้ครับครับอบตปีนาลงสอท่อเลย
โอ้งามครับตัวนี้ โอ้พี่ยอดตัวนี้กล้วยเป็นจังไดมาจังไดนี่
ตอนนี้ควายลงมาจากอุทัยครับผม
อุทัยเนาะ
ครับผมอุทัยธานี
โอ้ สูงหลายปานใดพี่
สูงร้อยสี่สิบสองบวกครับ ประกันมั่นพร้อมห้าเดือน
บ่
ท้องก็ไปยกมงคลครับ
โอ้ทองโยมงคล
ท้องหลอดครับผม
จักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนประกันมั่นเลยครับ
ทองหาเดือนเนาะ
ครับอุลตราซาวด์เรียบร้อย
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบครับผม
อ่าพี่น้องทองยกมงคลใบหลอดครบครับขาแข็งดีเลยครับคุณนะ มีลูกวันนี้คือแม่เดียว
แม่เดียวครับลูกแยกไปแล้วแสนสามครับ
แม่เดียวเนาะ โอ้ลูกแยกไปแล้วแสนสาว
ครับผม
สูงสูงเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบสองบวกแน่นอนครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกแน่นอนพี่น้องครับประกันเลย
ครับผม
ท้องกับประกันท้อง
ประกันท้อง
โอ้เล็บเล็บดีเลยพี่น้อง
ครับผม
คุณนะลำโตดีเลย ลูกที่เท่าไหร่ครับไม่ท้องนะ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะ นี่ครับ หัวโหนกหัวท้องโอ้ เมืองไทยบัดนี้พี่น้องเมืองไทยจังหน่อย โอ้หางลามดีเลยพี่น้องนะครับ หางลามดีเลยครับ ท้ายก็สวย โอ้โครงสร้างดีเลยค่อยแม่นี่เป็นแม่บอกได้สบายครับ สำหรับสายพัฒนานะครับนี่ครับ พี่ยอดราคาได้นี่
เปิดไปแสนเก้าครับผมแสนเก้าหมื่นบาท
หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อ๋อพี่ยอดต่อรองไหนก็พี่น้องโอ้ซื้อหนึ่งมีทองพร้อมประกันทองพร้อมพี่น้อง
ครับผม
ยกมงคลเนาะ
ครับผม
โอเค อ่าขอเบอร์โทรพี่ยอด
เบอร์โทรกับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
สามสองแปดเก้า
สามสองแปดเก้า
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีได้ครับพี่น้อง
ครับ งามๆของสวยงามพี่ยอดมาฝากมือนี้พี่น้องก็
ครับ ครับ
ลองโทรสอบถามต่อรองหน่อยเด้อ
ครับ
โอเคครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเบิ้งสาวหน่อยตัวนึงพี่น้อง ฮะ บ่ เบิ้งสาวสวยครับ โอ้สาวสวยสวยอีหลีพี่น้องนะครับ ขาแข็งดีเลย ปีเศษเศษสิเขาสองปีเนาะ ว่านปี ปีสี่ห้าเดือนนี่แหละพี่น้องกล้วยอยู่บ้านนี่ นะครับ หน้าตาดีเลยพี่น้องหัวโหนกหมอทองควันตกสวงเลยตัวนี้ก็เลย นี่ครับ นี่ครับ ควันสองทางพี่น้องเนี่ยเชื่องเชื่องครับกล้วย รูปเลนได้
ตัวนี้ตัวนี้ชี้ได้ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบ หกเจ็ดอยู่เนาะ ได้อยู่ดอก เกือบร้อยสามสิบปุ่นละพี่น้องนะครับ สูง ขาแข็งดีเลย เมืองไทยเพิ่น
เอาเลยเรียกลอตเตอรี่เขาเนี่ย
นะครับ
แรกแรกเหมือนแข็งไหม
<laughs> นี่ครับ
ถ้าได้เห็น
ลำตัวยาวดีเลย
อย่างหนึ่งจุกเลย
เท่าได้ก่อนราคานะ หกหมื่นห้า ของทีมงาน พี่ยอดนะครับเดี๋ยวต่อรองเลยเบอร์โทรเดี๋ยวผมลงให้ของพี่ยอดที่ก็นะพี่น้องครับตัวนี้
ผมยังไง
นะครับ แม่สาวสวยๆนะครับหกหมื่นห้าตัวนี้ สูงประมาณเกือบร้อยสามสิบเลยโอเคครับผมผู้ใดสนใจโทรมาถามพี่ยอด ได้เลยครับ อันนี้ก็โคมหนึงนะครับลูก ลูกตัวแม่สวยๆเลยแม่ลูกงี้แล้วนี่ ลูกก็ได้ปีเศษๆแล้วครับ แม่เพิ่นท้องบ่
แม่ท้องบ่
อันนี้ตรวจท้องครับ
วันได้ตรวจครับ
แยกลูกไปสี่เดือนนะครับ
อ๋อแม่บ่ท่าน
แยกลูกสาวไป
แม่ก็บ่มั่นใจว่ามีลูกเนาะท่านได้ตรวจท้องพี่น้องถ้าจะเอาเรียกกันตรวจท้องกันได้ครับพี่น้อง โคมนี่หลายปานใดครับ
เปิดไว้แสนสองครับ
โคมนี่แม่มันสูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามสามสามสี่
ร้อยสามสามสามสี่นี่เนาะนะครับหน้าตา
ว่าลูกเพียงเมียเมียเพียงลูก
ตาแต้ม ลูกสิเพียงแม่เราพี่น้องนะครับลูกตัวเมียเด้อปีเศษๆเปิดไว้หนึ่งแสนเท่าไหร่ก็
แสนสองหมื่นครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ซื้อสองอาจจะได้สามก็ได้ครับในท้อง โอเคครับผมอันนี้ก็ของพี่ยอดที่ก็แล้วครับชุดนี้ก็เลยโทรมาสอบถามกันแม่ลูกโคมนี่ นะครับ
ลูกตัวดีแห้งเลยลูก
นะลูกเพิ่นนะครับ ถ่ายลูกเพิ่นหน้าตาลูกเพิ่นนะครับนี่แม่เพิ่น ลูกแรกครับลูกแรก แม่ลูกแรก นะครับลูกเพิ่นลูกตัวแรกนะพี่น้องหน้าตา ประมาณนี้ นี่แม่เพิ่นนะครับส่งลูกดีดี ราคาแสนสองนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองได้นำไปยอดโอเคครับผม
บวกครับ
อ่ามาเบิ่งควายงามอีก
ร้อยสี่ห้าสี่หก
แม่หนึ่งพี่น้องนะครับ
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำร้อยสี่สิบเลยครับ
ร้อยสี่สิบสี่บวกครับผม
ร้อยสี่สิบสี่บวกด้วยครับโอ้ตาหวานเลยพี่น้องนะครับหน้าตาหวานเลย โอ้ลำตัวยาวดี
เพราะว่าลูกสาวดาวซีพี
ลูกสาวดาวซีพี่พี่น้องมาท่านนะครับ ลำตัวดีเลยครับนะครับพ่อนะครับลำตัวสวยเลย ครับขาแข็งง่ายดีขนาดพี่น้องคุณนะ
ท้องว่าง
นะครับ
เอกสารเรียบร้อยมดลูกดี
สถานะท้องว่างนะครับ
ครับผม
ตรวจมดลูกให้พร้อม
ตรวจมดลูกเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ย
โอ้หางสวยเลยหางลามเลย ลำตัวดีเลยพี่น้อง
เตรียมงานมั้ย
ครับ อายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
อายุเนี่ยนะส้นสองปีครับสองปีสองเดือนเนี่ย
สองปีสองเดือนเนาะ
ฟัน โลนคู่หนึ่งนั่น
โอ้ พี่เปิดราคาอะไรครับตัวนี้
เปิดไว้สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าห้าพัน
ครับผม
สูงร้อยเท่าไรก็
ร้อยสี่สี่บวกครับ
ร้อยสี่สิบสี่บวกได้พี่น้อง
ครับผม
ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้
ครับผม
ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
สองสองเก้าห้า
สองสองเก้าห้า
ครับหมูบัตรราคาที่เก้าครับ
เดี๋ยวหนูก็ได้พี่น้องเด้อควายงามราคาดีๆ ครับโอเคครับผม โอ้มาเบิ่งโคมสวยๆโคมหนึ่งพี่น้องโคมใหญ่
นั่นลูกหลาน
นะครับ
นกสีนั่งลูก เป็นลูก
ลูกเพิ่นอายุหลายปานใดยาย
อายุปีสองเดือนลูกของ
หนึ่งปี
เจ้าพายุเด้อลูกเด้อ
ลูกเจ้าพายุปีสองเดือนพี่น้องนะครับ ลูกสาวเจ้าพายุนะครับ
เดือน
นี่แม่เพิ่น
เออสายอุดร
นะครับแม่เพิ่นสายเพชรอุดรนะครับโอ้กระดานเขาใหญ่เลยพี่น้องพุ่นนะ กระดานเขาดีเลย
ในท้องเจ้ากล้วยกล้วย
ท้องกล้วยนะครับ กล้วยน้องบัวเด้อปลากล้วยน้องบัวครับในท้องนะท้องจักเดือนแล้ว
ได้สามเดือนกว่าลูก
ท้องในสามเดือนแล้วว่าท่านย้ายว่า นะครับ
การรอบ นิ่งแล้ว
สูงน่าจะได้อยู่ดอกร้อยสี่สิบครับบ่ขาดครับร้อยสี่สิบขึ้นอยู่แล้วกล้วย
ขาใหญ่
กล้วยระดับนี้ครับ ร้อยสี่สิบขาดบ่ขึ้นครับบ่ขาดครับพี่น้อง นะครับลำโตดีเลยนะครับ น่าจะเป็นลูกตัวที่สองในท้องนะพี่น้องนะครับ ลูกแรกเพิ่น นี่ครับ ลูกเพิ่นก็ได้ประมาณปีครับปีก็อีกหนึ่งเดือนนะท่านย้ายว่าประมาณนี้ ขวนสองทางสวยๆเลยลำโตดีขาแข้งดีทรงลูกงามครับกล้วยแม่นี่ ยายราคาได้ยาย ราคาได้ครับ
ได้สามสิบแล้วลูกหล่ะ
อ๋อยายเปิดไว้ สามสิบคือสามสามร้อยคะแนนนะพี่น้องสามแสน จะต่อรองได้ครับ
ก็ได้แม่นก
แม่นงนะครับต่อได้ครับราคากะ กะสมโตเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องสมโตเพิ่นน่ะซื้อสองได้สามเนาะลูกกับลูกตัวแม่ แม่กระท้องสามสี่เดือนของปลากล้วยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามหรือไปเบิ่งตัวจริงนะแม่นงได้ ขอเบอร์โทรหน่อยแม่
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้า
ศูนย์ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
สามสองสาม
สามสองสาม
ครับเบอร์แม่นี่เบอร์หนึ่งลูกเอาสองเบอร์ใช้กัน
ครับผม
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกแปด
หกแปด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดแม่นงเด้อพี่น้องเด้อครับผมใหญ่ๆสวยๆเลย โอเคครับผม ครับ มาเบิ่งบ้านๆพี่น้องมานี่หันมาเบิ่งกล้วยบ้านๆแล้วบางทีเบิ่งงามๆมาแล้วของพัฒนาแล้วบัดนี้บ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ อายุปีเศษๆบ่พวกนี้ ครับ
ปีกว่า
ปีกว่าเป็นแม่แม่สาวท่านทองเนาะ บ่ท่านทองเด้อพี่น้องมันบ้านนะครับ สูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับ เมืองไทยเพิ่นครับพี่น้อง ตัวนี้หลายปานใดครับตัวนี้
สามสิบเก้า
ตัวนี้สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อราคาเบาๆ สามหมื่นเก้าอันนี้สายบ้านๆครับมื้อนี้พามาเบิ่งสายบ้านๆพร้อม พอ เอฟ ซี ถามมาหลายซะเหลือเกินว่าคือเอาบ้านๆมาให้เบิ่งแหน่เอาตัวงามๆราคาแพงๆแท้ว่าซั่นก็นี่ครับบ้านๆตัวนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะเท่ากันตัวนี้ก็สามสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับหน้าตาเพิ่น ลำตัวยาวดีนะครับกล้วยปีเศษๆนี่ละสี่ขอสองปีนี่ละพี่น้อง บ้านๆนะครับสองตัวสามตัวบ่ก็สองตัวนี้
สอง
สองตัวนี้เนาะ ราคาสามสิบเก้าทั้งสองตัวเลย นี่ครับขาแข็งดีอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับบ้านๆก็เลยบ่แม่นว่าบ้านๆที่เป็นกล้วยจีปอได้อพี่น้องบ้านๆมันพัฒนามาแล้วครับนี่ครับ เนี่ยขาแข็งเพิ่นดีเลย ราคาสามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้คือเอาขอขอโทษนะพี่
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
ห้าห้าเก้าเก้าครับ
ห้าห้าเก้าเก้าคุณพี่หยังฮะ
เอก
พี่เอกโอเคพี่น้องสนใจคุยบ้านๆสองตัวนี้ก็ลองโทรหาพี่เอกได้ครับเด้อราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้เนาะ โอเคครับผม เอาเบิ่งสาวหน่อยพี่น้องนะครับอีกตัวหนึ่งสวยๆ นะครับ โอ้หน้าตาดีเลยพี่น้อง อายุเพิ่นหลายปานใดนี่
ปีนี้ที่เขาปีนะครับ
โอ้ที่เขาปีเลยเนาะ เขายังกลมอยู่พี่น้องนะครับเขาบ่ทันจับเหลี่ยมได้พี่น้อง โอ้อัตลักษณ์ดีเลยควายน้อยตัวนี้ ขาแข้งดีครับนะครับ
หางามงาม
หัวโหนกหมอทองนะครับ ขวัญดีเลยครับขวัญ หามเงินหาทองขวัญตกสวงพี่น้อง มันหางสวยๆเลย เออควายน้อยตัวนี้ไหม งามครับพี่น้องนะครับอนาคต อนาคตดีเลยแหละพี่น้องควายน้อยตัวนี้ เพิ่นมีกว่ามีเราว่าลูกตัวใด ฮะ
นั่นคือกันกับบ้านๆนี่ละ
บ่เป็นสายพัฒนามาแล้วเนาะ
พัฒนามาแล้วล่ะครับ
เป็นสายพัฒนามาแล้วล่ะพี่น้องครับ น่าจะเป็นสายกลมอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมันลำโตมันได้ครับขาแข็งมันได้ เปิดราคาได้นี่
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพี่น้องอ้าวราคาดีเลยพี่น้องสูงประมาณร้อยสิบ เจ็ดสิบแปดนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เกือบร้อยยี่สิบแล้ว นี่ครับ
อะไรก็ครับ
สูงครับสูงไหมเกือบร้อยยี่สิบแล้วเนาะ
ผมมันบ่ได้แทกเบิ่ง
เออเบิ่งโดยสายตากับประมาณนี้พี่น้องเกือบร้อยยี่สิบแล้วล่ะ ราคาสี่สิบห้าเนาะขอขอโทษนะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์สี่สามครับ
หนึ่งศูนย์สี่สามเนาะ
ครับได้
อ่าซื้ออย่างฮะ
ชื่อน้องโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง ต่อยอดนะครับ คุณนะเออพาวของเย่เลยพี่น้องนะครับคุณนะ โอ้ขาแข็งดีเลย โอเคครับผมสี่หมื่นห้าตัวนี้น่าสนใจครับผมเบิ่งโคมแม่ลูกสวยๆโคมหนึ่งพี่น้อง ความสูงก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบหกสามเจ็ดนี่บ่
สามเจ็ด
สามเจ็ดประมาณนี้พี่น้องนะครับ หน้าตาเพิ่นเลยพี่น้อง ควายอยากตกน้ำเลี้ยงนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อผสมไหมพ่อ
ยังครับ
รอบผสมนะพี่น้องท้องว่านอยู่
ขึ้นแล้วรอบนึงแล้ว
ขึ้นรอบนึงแล้วพ่อท่านพอแล้วว่า ลูกน่าจะโตที่
นี่ใบลุงเจริญลูกลุงเจริญ
ลูกลุงเจริญนะพี่น้องนี่ครับ ขาแข็งดีเลยครับ ลูกลุงเจริญครับ ตัวแม่ได้อพี่น้องนะครับ โอ้ลำตัวดีเลยสีหลอกเล่าครับขาแข็งดีควันดี ควายน้อยตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับอายุเพิ่น แม่เพิ่นก็ ขึ้นเทียนึงแล้วท่านผสมเทีย ผู้ใดซื้อไปก็สามารถเอาไปสอดพอดังๆดีๆได้เลยน่าจะเป็นลูกตัวที่สองที่สามนี่แหละประมาณนี้ครับสำหรับกล้วยตัวนี้ สูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดนะครับ เปิดราคาได้ก็พอแสนหนึ่ง
แล้วไปเสียแสนหนึ่ง
หนึ่งแสนบาทถ้วนนะพี่น้องขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เจ็ดแปดหก
ศูนย์เจ็ดแปดหกคุณพ่อยังฮะ
พุ่น
พ่อพูน โทรสอบถามนะครับโคมสวยๆแม่ลูก
ครับ
สถานะแม่เพิ่นท้องว่างนะครับเอาไปผสมพอดังๆได้เลยให้ลูกงามครับให้ลูกงามลูกตัวใดตัวใดก็เอาลูกเพิ่นนะ
ลุงเจริญครับ
ลูกอย่างลุงเจริญเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีใบมีหลอดครบเด้อ โอเคครับผมครับสำหรับวันนี้ก็พามาเบิ่งราคาควายแล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับวันนี้ก็อยู่พิกัดตลาดนัดบ้านเทื่อม อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ประจำวันที่สิบสี่ครับอาทิตย์สิบสี่สิงหา อ่าวันที่สิบสี่สิงหาเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาเบิ่งราคากันว่าควายราคาจะขยับขึ้นขยับลงตามที่ในคลิปแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็ลองโทรสอบถามเบิ่งเด้อ อ่าฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนแชร์และก็กดติดตามนี้นะครับเด้อ คลิปหน้าเราจะหาควายงามราคาดีๆมาว่ากันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ